North Star คือซีซั่นใหม่ของ Rainbow Six Siege และมันจะมาพร้อมกับสายฟ้า พูดแบบเฉพาะเจาะจงก็คือ Thunderbird เธอเป็นเจ้าหน้าที่คนใหม่ที่จะจัดการฮิลให้ฝ่ายป้องกัน และอาจจะฝ่ายบุกด้วย North Star ยังมีการปรับปรุงคุณภาพเกมมากมาย ทั้งการเปลี่ยนแปลงการติดตั้งกระบอกปืน รวมถึงการปรับสมดุลที่ทำให้บางอย่างมองเห็นง่ายขึ้น และบางสิ่งก็ยากขึ้นมาก นี่คือทั้งหมดที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ North Star การเล่นกับแผนที่ฟาเวล่าที่มีการปรับปรุงเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ใหม่ของเรา Thunderbird ฝ่ายป้องกันที่ว่องไว ผู้มาจาก Nakoda Nation แห่งทุ่งหญ้าแดนเหนือของอเมริกาเหนือ พร้อมอาวุธคู่กาย ไรเฟิลจู่โจม Spear .308 ติดลำกล้องนาโต้หรือปืนลูกซอง SPAS 15 เป็นอาวุธหลักของเธอ รวมถึงอาวุธรองที่เป็นทางเลือกคือ Q929 หรือ Bearing 9 เธอถืออาวุธสุดอันตรายพร้อมกับระเบิดที่มีให้เลือกมากมาย ระเบิด Impact หรือ Nitro Cell เอาตามที่คุณสะดวกได้เลย เมื่อพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ เอาละเรามาสวัสดี Kona Station กันเถอะ ทันทีที่ Thunderbird ใช้หนึ่งในอุปกรณ์เหล่านี้ แล้วมันติดตั้งตัวเอง มันจะยิงยาสุขภาพแสนอร่อย ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาในรัศมีคนแรก หากมีฝ่ายป้องกันหลายคนในระยะของมัน คนที่พลังชีวิตเหลือน้อยที่สุดจะได้ฮิลไป การทำงานของฮิลจะคล้ายกับกระสุนปืนพกของด็อก มันจะเพิ่มพลังชีวิตที่หายไป และถึงขั้นเพิ่มจนเกินพิกัด แต่พลังชีวิตที่เกิน HP สูงสุดจะเป็นสีฟ้าในแถบพลังชีวิตของคุณ แล้วค่อยๆ ลดลงตลอดเวลา หลังจากยิงหมด 1 โดสแล้ว ตัว station จะ cooldown จนกว่าโดสต่อไปจะพร้อม ฝ่ายป้องกันจะเห็นเวลานับของ cooldown ขณะที่ฝ่ายบุกสามารถรอจนเห็นแสงสีฟ้าที่เป็นรูปโคน ซึ่งแสดงว่ามันพร้อมใช้งานแล้ว แล้วความอดทนของพวกเขาก็จะได้รับผลตอบแทน เพราะว่า Kona Station จะ heal ทุกคนที่เข้ามาในรัศมี ไม่ใช่แค่ฝ่ายป้องกันเท่านั้น การใช้ EMP ของ Thatcher เพื่อปิดการทำงานของมันชั่วคราว โดยไม่ทำลายมันทิ้ง อาจเป็นผลดีกับฝ่ายบุกที่จะได้boost พลังชีวิตเล็กน้อย หลังจากมันถูกติดตั้งแล้ว ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของ Thunderbird ที่ต้องตามเฝ้าดูสถานการณ์ Kona Station อย่างใกล้ชิด แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง Kona Station มีผลกับเจ้าหน้าที่ที่ล้มแต่ยังไม่ตายด้วย ให้พวกเขาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง เจ้าหน้าที่ที่ล้มลงจะต้องทำการฟื้นคืนชีพด้วยตัวเอง แต่ถ้าใช้มันอย่างเหมาะสม และมีโชคเข้าข้างนิดหน่อย Kona Station สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับการเอาชีวิตรอดของฝ่ายป้องกันได้ ผสานมันเข้ากับการติดตั้งโล่และ ADS ของเยเกอร์ เพื่อสร้างตำแหน่งป้องกันอันเข้มแข็ง หรือซ่อนทั้ง 2 ชิ้นในตำแหน่งที่เป็นจุดสำคัญ เพื่อช่วยให้ roamer ของคุณถูกจัดการได้ยากขึ้น Thunderbird มาพร้อมคลังอุปกรณ์สุดแกร่ง และอุปกรณ์ที่จะช่วยเสริมทีมป้องกันให้แข็งแกร่ง แต่ North Star ยังมีอะไรมากกว่านั้น ตั้งแต่การอัปเดตการติดตั้งบาเรลที่จะเปลี่ยนการทำงานของปืนบางชนิด ไปจนถึงการปรับอุปกรณ์ของ Smoke Mira และ Melusi ยังมีอะไรอีกเยอะที่จะมาเยือน Rainbow Six Siege ซีซั่นนี้ เราจะให้เรเชลและทีมพัฒนามาบอกคุณเพิ่มเติม